คอกบัวแตก เปิดขวาล่างมา
ปั่นบ้านเล็ก
ไม่มีเก้าอีตัวอะไรวะ โอ้ยด็อกเตอร์
ไม่มีหรอก
เดจาวูเครื่องขวากลางขวาบนบนกลาง
อันติ มาแม่เทพขวากลาง อุ้ยไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลย เหลี่ยมนี้คือแบบเหี้ยจัด จังหวะนี้คือแบบจันไรจ้า อยู่กับพี่นะ ขวาล่าง
อะไรอ่ะยัดของเลย
อ่ากูเผาหน่อยเอามาผ่านเล่น เฟืองแดงเยอะจัง
โอ้ล้มว่ะไอ้เหี้ยขวาล่าง โหเป๊ะจัดล้มนอนไม้อ่ะน่าจะนอนไม้ขวาล่าง
ไม่ใช่
โอ้ไม่ทัน
เสาขาว
เดี๋ยวน่าจะอันติ
ก็รอ
มันต้องเซฟ วนเยอะไม่ได้ครับวนเยอะแล้วไม่ได้พับ
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
จีกยาวๆเลยตัง
เรื่อง เอาพี่เห็น
เออให้มันมาเอา มันมีแทงอะให้มันมาเอา
แบงค์ไปไหน
ขวาใช่
มาบ้านฟ้า โดดไม่ได้กูยืนมอบเลยแค่นั้น มีแทงมีแทงมีแทง อะไรน้องพี่ก็แทงของพี่ได้อยู่ กูก็พับเด
เดจาวูบ้านใหญ่
รู้จัก save ปะ
ซ้ายบนแล้วก็กลาง
รู้จักพับ save ไหมจ๊ะ
เอ้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดินตามมา แย่แล้วช็อตนี้ อยู่ซ้ายกลาง
เอาทันบอทันแหละ
ไม่ทัน ทันน่าจะทันแผ่นหน้า ครับ
วู้โอ้ย
น้องน้องน้องย่อใส่ด้วยน้อง
เจะช็อตนี่
วนยาวเลยพี่
ย่อใส่ด้วยน้อง
โอ้ยเอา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 อะไร อะไรตีไม่โดนด้วยอะไร
<laughs>
โอ้โหวิ่งโคตรไวเลย
ปั่นอยู่สายกลาง
ไม่กลับไปเอาคนเดิมว่ะ
กลับมาโมลิมีอดีมีอดี ปั่นแยกปั่นด้วยกันอ่ะ
โมลี
ปั่นแยกพี่
มันแยกเลย
โอเค เตอดึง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 
อ่าน เฮ้ย
เตอดึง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  อยู่ไหนวะ
สายบน
ฉีก แมทเทพเอ้ยแมททึบไม่รู้ทันไหม
ไหวไหม
ถ่าย
ไหวเย้เช่ เกียวอยู่แถวนี้ป่าวะ
ฉีก
กูอยู่
อะไรช็อตอะไรน้องพี่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นจ้า
แบงค์ปั่นเครื่องไหนไว้เดี๋ยวพี่ซ้ำ
ซ้ายบนป่ะพี่ซ้ายบน
สายกลาง
สายกลางโอเค
ยัดเข้ามาเหรอจ้าอย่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 า
<laughs> โอ้โหทำไมแผ่นตรงนั้นมันบึมบัมจังวะ
อย่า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 
ฝั่งซ้ายนี่สี่
เฮ
ดักพี่เอก
แผ่นเลย
้ยดักดักเฮ้ยดักดักเฮ้ยดัก
เอาตีกูตีกูตีกูอะไรวะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยข้ามมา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 ข้ามไป
แล้วกูแข็งไงฮัลโหล ไม่โทษพี่
เข้าหน้าก่อนเดี๋ยว ฉีกไปซ้ายก็สุดท้ายเร่งหน่อย
ใช่แล้วพี่90แล้ว
เฮ้ยโอ้โหไอสัตว์เอ้ยถือไม้ก่อนน้องถือไม้ก่อนน้อง สวยเป็น
ไป ไป
โอ้ซ้ายบนขวาบน
ซ้ายบนซ้ายบนขวาบนไอ้อยู่ซ้ายบนอยู่ขวาบนอยู่ขวาบนอยู่ขวาบนเหรอคน LT อันแน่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 โดดนะโดดนะโดดจริงนะโดดจริงนะฉีกก่อนฉีกก่อนโอ้ยเหี้ยตาย สวยสวยสวยเฮ้ย save base เหรอ น่าจะ save base ป่ะใช่ป่าวะ
เกียวกูเกียวไว้ได้บ้านใหญ่
ร้องอ่ะ เออ
ขอบคุณขอบคุณ
ควักเข้าหน้าเลยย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 ย
ขวาบนเท่าไหร่พี่ตัง
50 50
อยู่ไหน
เอ้ยอยู่ไหนนี่ไงโดดไปแล้ว
เนี่ยมาแล้วมาแล้ว
ขวาบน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 
เรียกมาได้พี่ขวาบนเสร็จแล้ว
มาแล้วมาแล้วเปิดเลยเปิดเลย
มัน
น่าจะ5 ทุ่มมั้งครับ เราวนเยอะไม่ได้อ่ะ เราวนเยอะแล้วมันโดนชาร์จ
โอ้โหรีแดง
นี่ไงมีจริงๆด้วยจริงๆด้วย
ตัวเอเลี่ยน
5% เร่งรีบ
ไอตัวใหม่มันเป็นหนังจากอะไรวะ
โรงเรียนประถม
อ้วก
ไอ้แปงรู้ปะ
หนังมันเองเลยพี่ชักกี้ ชายเพ
อ่า เฮ้ยไอ้นี่
เดอะไบ
เดอะไบท์
ห้องฟินโอ้โหเหี้ยตุ๊กกีด
เดี๋ยวกู รีบปั่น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  กูพับก่อน โอ้โหโดนปะเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย ขวาบนชั้นสอง อยู่ขวาบน ชั้นสอง เชิงไปหน่อย อันนี้ ทิ้ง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 
เปิดตู้
สามเครื่องเข้าไปแล้วปั่นอยู่ตรงกลางเลยปั่นอยู่ตรงกลางเลย
เฮ้ย อุ้ยอีเหี้ยเกือบโดน
หนึ่ง ไปทางสองคน
ใช่เหรอ มาละ
เปิดตู้รอบแรกคูลดาวน์ไม่เสร็จ
อยู่กับกรู
ป๊อปก่อนมะเนี่ย ป๊อป
ป๊อป
มึงไม่ลากไปกูปั่นไม่ได้นะตรงเนี้ย
เอ้าไอ้เหี้ย ไปไม่ได้ว่ะแป๊บนึง ป่วย
โอ้โหไอ้เหี้ยงกไม้หน้าเซฟไปเลย เฮ้ยแยกปั่นเลยไหมรีบปั่นนะ
น่าจะกลับ น่าจะกลับมาป๊อปเครื่องนี้
แบงค์เปิดตู้ป่ะน่ะ
ใช่กลับมาป๊อป อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เอาไปแบงค์ไปวิ่งไปนู้นวิ่งไปนู้นเดี๋ยวพี่รับตรงนี้ให้พี่รับหน้านี้ให้
เว้ย
แต่หน่อยเครื่องนี้
เอ๊ะไล่ปะวะนะ
ไล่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  กูทำอะไรไม่ได้นะยื้อได้แค่หน้าประตู
พี่เซียปั่นไหนวะ
ปั่นหน่วยเคมี
เคมี เคมีคอล
ติดได้ติดนะสวย
ประตูบนเสร็จ
โอ้โห เปรต มานะบนอ่ะเปิดได้เปิด
มาแล้วพี่เซีย เปิดโหลดเอ้ยมันมาดักประตู
ไม่ได้ว่ะ
เฮ้ย
กูไปล่างแล้วกูกำลังวิ่งไปล่าง
เดี๋ยวรอดึงให้
รอก่อนรอ
เปิดตู้
ห้องสมุดใช่ป่ะอาเซีย
ใช่ห้องสมุด
ห้องสมุด
ต้องขึ้นจากข้างบน
มัน
แม่งอยู่ข้างบนนะ
มีแบงค์อยู่ข้างบนแล้ว
แบงค์ลงไปรอตรงบันได มิกกี้ไปรอหน้า
อ่ะ
มันยืนอ่ะ
ประตูข้างล่างอ่ะ รอนะอย่าเพิ่งโดนตีนะ อ่ะงั้นเข้าเลยทันปะ
ไม่ทันละ
โดนตีว่ะพี่เอก
ทันทัน ไม่ทันเหรอ เหตุ
ไปเลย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 
เอาไอ้เหี้ยบล็อกกูไอ้สัตว์
บล็อก
เสาเดิมบล็อกได้ปะน่าจะเสาเดิมอะ
ไม่ได้หรอก
เสาเดิมเสาเดิมเสาเดิม
ได้เหรอวะกูบล็อกก่อน
ไม่ ลอง
จ้ะ
มิกกี้บล็อกมิกกี้บล็อก
ลองลอง
แบงค์ไปรอเลยแบงค์ไปนู่นเลยแบงค์ขึ้นข้างบนไปเลยไอ้เตย่าคานเลยคานออกเลย
วาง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  เออ
ไปฝั่งนู้นแล้วจะนายเกีย
ไม่ครับไม่ไปเล่นเซิร์ฟ test อะ ผีชอบออกเซิร์ฟ test อะยิ่งเจอชื่อผมเนี่ยก็ออก เซิร์ฟธรรมดายังออกเลย คนมันเลยอะจัง
เนี่ย
ไม่มี9 วิ
ลงเหล็กหนึ่ง โกดังหนึ่ง
ปลังกา
ซ้าย
ครับคุณมูมิน
ไอ้มาวินวิ่งไประวังนั้นน่ะ
มูมิน
จริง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 
มูมินสวัสดีครับมูมิน
เจอกูบ้านฟ้า
ฉีกให้ฉีกให้
ตรงนั้นไม่มีไม้แล้วนะต่อ
เจอกูบ้านฟ้าเจอกูบ้านฟ้า
บนกลางกับซ้ายกลางไม่มีไม้
ปั้นสายล่าง
ยัดนะพี่ไม่มีกัน
เสียไหมบ้านฟ้าวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวลากลงไปล่างกลางให้
ปล่อยไก่นะเว้ย
ไม่ได้ล่างลึกเลย LT กับเฮียแล้วก็ไม่รู้
เอ้าเมื่อกี้กูปั่นไหนวะมาต่อ ซ้ายกลางเหรอ
ขวาบน
ขวาอ๋อเมื่อกี้ขวาบนเหรอ
ใช่ ขวาบน
เออบนกลางไม่มีไม้
โอ้โห งกเกินเอกไอ้สัตว์ งกไหนๆจะโดนแล้วก็จัดแม่งเลย ไม่ต้องเล่นครับแบบนี้ ปัดรัดมันเยอะเกินนะ ทิ้งแล้วนะ ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้งเจอกู เกินเกิน
เธอตอบว่าไหน
เป็นหน้าบ้านเล็ก
โอ้โหสัตว์เอ้ย โอ้โหไปยึกยักยึกยักไอสัตว์กับแตก
ว่า
จู้ไหนอะ
เขากล้าไว้ก่อนนะ
เออ
ครับว่าครับว่าครับว่า
เกมแรกไม่ได้วอร์มเฮียเลยสัตว์
เก้า
เนาะ
พูดอะไรวะไอ้เหี้ยไม่เปิด
เออหนึ่งยอ
ไม่ครับไม่รับครับไม่รับครับ
ติดดิไม่ไหวแล้วว่ะ ต้องใช้สปรินฉีกว่ะ
เพราะมันตามกูตามกูไอ้เหี้ยมันตามกู
ตีแม่งเลย
มันตามกูไอ้เหี้ย
เปิดขอบบนอะ
อยู่ไหนวะ
อยู่ขวาลึกเนี่ย
ขวาบนขวาลึกอ่ะ
หากูไม่เจอนะ
เฮ้ยเจอกูบ้านใหญ่
ทิ้งว่ะทิ้งไปมัน
เจอกูบ้านใหญ่ ทิ้ง ซ้ายบน
วะ
ขวาบนเสร็จแล้วอ่ะมาขวาบนเปิดแล้วออกไปเลย
เปิดเลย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 
โอ้ยเหี้ย
พับเซฟไปเลยจะหมดแล้วมึงจะไม่ต้องบนดิ
ไม่มีไม้ไม่มีนี่พี่
มี
ไม่มีไม้
ไหมเหรอ
เล่นไปแล้วเล่นไปแล้วเล่นไปแล้ว
ไม่มี ไม่มีไม้
ไม่เป็นไรดึงได้ หมดแล้ว เสาเนินเปล่า
เอาเลยนะเอาเลยถ้าเสาไกลบล็อกถ้าเสาไกลก็ไม่ต้อง
อ่ะ
โอ้ยเฮ้ยเลย
เนินไม่ต้องบล็อกนะเนินไม่ต้องบล็อก
เอาเนิน
ถ้าเนินไม่ต้องบล็อก
ได้พี่
ตอนไหน
เดี๋ยวผมส่องให้งั้นน่ะ
เอาเลยเลยอะ
สองบอร์ดสองบอร์ด
ยิงยาวเลย อันนี้ไม่ตั้งเลยครับ ขอบล็อกหน่อยขอบล็อกหน่อยโอเคอีกทีนึงอีกทีนึงเพื่อนอีกทีนึงอีกทีนึงเออสวย เสร็จ เออเกมแรกเองของวันตึงเลยตึงเฉย เดี๋ยวบ้า